วันนี้เกมที่เราจะมาเล่นก็เป็น Texas rig อีกเช่นเคยนะครับ เหยื่อยางชง สลาตัน หางเดี่ยว หางคู่ ไคเค้นเล็ก ไอเขี้ยวกุด ซิลพิว แล้วก็มีไคเค้นใหญ่งานชะโดนะครับ กัดแล้ว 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 ดูแล้ว สวัสดีตอนเช้าเช้า พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ นครนายกนะครับ เส้นวัดจีนจันเลืองนะ ตอนนี้ลอกอีกแล้วนะครับ ทุกคนวันที่ผมมานี่กำลังลอกเลย ก็หลายๆคนที่ถามกันเข้ามาว่านครนายกตกที่ไหนก็นี่แหละครับ เส้นวัดจีนนะ วิ่งไปหาจันเลือง ก็เพื่อนๆคนไหนที่อยากมาก็มาได้นะ วันนี้เกมที่เราจะมาเล่นก็เป็น Texas rig อีกเช่นเคยนะครับ ตะกั่วเป็น 5 กรัม ตัวเบ็ดเป็น decoy นะครับ วันนี้ใช้เป็น 1 กับ 1 O นะ อุปกรณ์ก็เหมือนเดิม P1 ครับ fluoro 30 คันเป็น Triple Black นะครับ 64 นะ ความยาว6ฟุต6 เบามากนะชุดนี้ ถ้าประกอบกับอัลฟาเนี่ย แต่ก่อนผมเคยใช้กับอัลฟานะเบามาก ตีได้ทั้งวัน แต่นี้ใช้เป็นซิลเลียนนะครับ 1516 ขวารอบ 7 แล้วก็ใส่แขนคาร์บอน 100 มิลนะครับ โอเค นครนายกเช้านี้กับ เหยื่อยางชง สลาตัน หางเดี่ยว หางคู่ ไคเค้นเล็ก ไอเขี้ยวกุด ซิลพิว แล้วก็มีไคเค้นใหญ่งานชะโดนะครับ ตามไปดูกันว่าเหยื่อยางชง จะมาเช็คอินที่นครนายกได้หรือเปล่าวันนี้ ตามไปดูกันครับไป กัดแล้ว กัดแล้วไม้เดียวเลย ไม้เดียวเลย กัดแล้วไม้เดียวเลย ไม้เดียวเลย ไม้เดียวเลยไม้เดียวเลย ใส่สวยใส่สวย เป็นไปตามที่เราคิด ดันโลแต่เช้าเลยดูอ้วนมาก ยาวเท่าแขนเลยนะดูเริ่มเลย ตีได้ไม้เดียวนะครับเทคนิคก็คือ กระดกผิวน้ำมานะชงสลาตันก็ผมใช้ action หางอยู่เป็นประจำนะครับ ชายเป็นหญ้านะลกๆก็กระดกกระดก มาตาม หญ้าเศษหญ้าพุ่งมาชาร์จกด free spool ส่งเกือบไม่ทันกัดกระชากไปเลยนะ แต่ก็ไม่รอด มาแล้วตัวแรก เช้านี้ไม้เดียวชงสลาตันสีขาวตัวเบ็ดเป็น decoy ตัวนี้ผมใช้เป็น 1O นะไว้กระดกผิวน้ำตะกั่ว5 กรัม เปิดหัวแต่เช้าแบบนี้ก็ได้เล่นแล้วครับเช้านี้ฝากไว้ด้วยครับเหยื่อยางชงสลาตันสีขาวตามกันต่อ
น่ากัดมาก มีตัวเหลือให้เราเปล่า
อยู่ข้างในนะอยู่ข้างในยาว ติดชายอ่ะ
ต้องตีเข้าไปหาถึงแบบ ถึงที่เสิร์ฟให้ถึงที่อ่ะ กัดแล้วกัดแล้ว นี่ไงนี่ไง
กัดแล้วกัดแล้ว นี่ไงนี่ไงบอกแล้วว่าต้องเสิร์ฟให้ถึงที่
บอกแล้วว่าต้องเสิร์ฟให้ถึงที่ ต้องเสิร์ฟให้ถึงที่ต้องเสิร์ฟให้ถึงที่ แปะๆก็ไม่เอา มา มาแล้วตัวนี้ 3-4 ขีดได้เลย พูดอยู่เลยนะครับว่าต้องเสิร์ฟให้ถึงที่นะตีไปตกแบบติดชายตลิ่งนะมีอาการตีไปติด2ไม้มีอาการ2ไม้นะ ก็ย้ำอยู่พักใหญ่รู้เลยว่าไม่ขยับไปไหนแน่ๆนะครับ ต้องส่งให้ถึงปากถึงจะกัดฝากไว้ด้วยครับชงสลาตันสีขาว กลางแดดนะ ตามกันต่อ
กัดแล้ว อยู่แล้ว กัดแล้ว อยู่แล้ว มา มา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 อยู่แล้วอยู่แล้ว ใต้ร่มใต้ร่มมีตัว ตีได้ไม่กี่ไม้ดู3 ขีดได้เลยทะลุอย่างนี้เลย ตีไปแปะใต้ร่มไม้นะครับ แอบอยู่ใต้ใบบัวนี่แหละอากาศร้อนๆอย่างนี้ไม่น่าจะขยับออกมาโล่งๆนะต้องตีแบบหากอสวะใต้ใบบัวใต้กอบัวใต้กอสวะนะครับฝากไว้ด้วย หางเดี่ยวสีฟ้านะกระเด็นหลุดไปแล้ว ฝากไว้ด้วยครับชงหางเดี่ยวตามกันต่อ กัดแล้ว อยู่แล้วทีเนี้ย
กัดแล้ว อยู่แล้ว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  อยู่แล้ว ก็จะโดน มาอีกหนึ่งตัว ชงสลาตันเหลืองเกล็ด ดีคอยเบอร์1ต้องปล่อยถึงพื้นนะครับอากาศร้อนผิวน้ำไม่เอากลางน้ำไม่เอาต้องถึงพื้นเท่านั้นนะครับติดกอติดหน้าดินมาเลย รอบนี้ผมเปลี่ยนใส่ตะกั่ว 2.7 กรัมนะครับ ไม่อยากให้มันติดสวายเยอะแต่อยากให้มันถึงพื้น ก็โรยนานนิดนึงโอเคปรับเปลี่ยนไปนะครับตามสถานการณ์ฝากไว้ด้วยครับชงสลาตันเหลืองเกล็ดตามกันต่อ กัดแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว มา ข้างหน้าเลย มาแล้วกลางแดดร้อนๆเลยตัวนี้ อ้วนตับ กัดอยู่ข้างหน้าเลยนะ ต้องปล่อยติดพื้นนะครับ ตะกั่ว 2.5 กรัม ดีคอย อันนี้ผมใช้เป็น 1O นะ ก็คือกัดแล้วลดคันแล้วใส่ได้เลยนะ หวังผลมาก 1O โอเค ฝากไว้ด้วยครับ ชงสลาตัน กลางแดดร้อนๆ ยังเอาตัวรอดได้ ตามกันต่อครับ